อีเปรี้ยว โดนแน่ แหม เกาะเขาเป็นพยาธิเลยนะเอาขึ้น ก็ว่าแล้วฝีมือก็ไม่ได้จะเท่าไหร่ทำไมคนรักเยอะจังเป็นเพราะใช้วิชากาฝากเกาะแกะเขาอย่างนี้นี่เอง
ดาวฉันทำอะไรให้เธอโกรธเกลียดนักหนาเหรอถึงได้ด่าฉันขนาดเนี้ย ฉันก็แค่สวยกว่าเด็ดกว่าเสียงดีกว่า
มันจะมากเกินไปแล้วนะนางเปรี้ยว
ไอ้เจ๊ โอ๊ย มั่วเอ้ย
นี่นางจุ๊บจิ๊บนี่แกออกรับแทนมาเหรอเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นทุกคน เฮ้ย ดาว
ลงไปมานี่
ถีบเปรี้ยวถีบ
มาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นระวังกัน
อย่ามาโง่สิไว้
เฮ้ยทุกคนใจเย็น
เปรี้ยวลบเปรี้ยวลบ
ตายแล้วเนี่ย
เปรี้ยวลบสิ ลบ
นี่พ่อใหญ่ บอกแต่อีเปรี้ยวอ่ะบอกจุ๊บจิ๊บหลบบ้างก็ได้
อุ้ย ลงไปนอนทำไมวะน่ะ
โดนอยู่คนเดียว
เอาเหรอ
เฮ้ย อะไรกัน
เฮ้ยพ่อครูมา
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ยอมแล้วฉันยอมแล้ว
เอ็งทำอะไรของเอ็งฮะน้องดาว
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพ่อครู ฉันเพิ่งเดินมาเนี่ย
โกหก ทุกคนเขาเห็นอยู่ว่าเอ็งทำอะไร นิสัยเสีย พรุ่งนี้เอ็งไม่ต้องมาไลฟ์สดกับเขา ไปพักทบทวนตัวเองให้ดี พรุ่งนี้ข้าจะให้นางเปรี้ยวมันร้องแทนเองทุกเพลง
ทำไมพ่อครูไม่ฟังดาวบ้างอะทำไมต้องเข้าข้างแต่มันอะ ฉันอยู่กับพ่อครูมากี่ปีพ่อครูเคยถามฉันบ้างไหมเคยเป็นห่วงฉันบ้างไหมล่ะ
จะเถียงอะไรเนี่ยฮะ เถียงทำไม
ฉันไม่ร้องแล้วก็ได้
อย่างนี้ นั่งนี่
พ่อครู
เอาออกมา
ช่วยข่อยแล้ว
วุ่นวาย
พ่อครู เจ้าก็ลงโทษไอ้ดาวแห้งแท้
หรือเองอยากจะโดนอีกคน
จิบไปซ้อมเต้นไปซ้อมเต้นเล็กน้อย
ไป ใครฟกช้ำดำเขียวอะไรไปดูกัน